NinNai Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะไปกินไอติมรูปแบบใหม่กันนะคะ
หน้าซองเป็นแบบไหนคะพี่นิน
เป็นน้องผีเสื้อค่ะ
เอาฉีกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นไอติมเจลลี่นะคะ
ไอติม
ของเนสเล่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไหนแม่ขอดูหน่อย
พี่นินอ่านไม่ออก
ตัวนี้ของเนสเล่นะคะ เป็นไอติมเจลลี่เนาะ เป็นตัวรสแอปเปิลนะคะ
สิบห้าบาท
อ่า สามารถหาซื้อได้จากเซเว่นอีเลฟเว่นแกะซองได้เลยค่ะ นี่ ใหญ่มาก โอ้ยเพื่อนๆสิบห้าบาท
กลิ่นหอมมากเลย
หอมไหม
หอมแบบหอมเลยอ่ะ
หอมไหม
อุ๊ยมันเนื้อเป็นเจลลี่เลยทุกคน
พี่นายแกะออกมาแล้ว อืม รสชาติเป็นไงพี่นาย
อะไรอ่ะ
กัดมาพี่นายกัดให้หมามาดูข้างในเป็นสีขาวใช่ไหม เป็นข้างบนเคลือบด้วยเจลลี่ใช่ไหม แล้วข้างในเป็นรสอะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิลหอมมากเลยเป็นกลิ่นนมเหรอ
แอปเปิ้ลข้างนอกเป็นแอปเปิ้ล
เป็นกลิ่นนมเหรอ เป็นกลิ่นนมหรือเป็นกลิ่นอะไรคะ เป็นกลิ่นอะไรลูก
ไม่ค่อยได้กินข้างในก็เป็นรสชาติแอปเปิ้ล
เป็นแอปเปิลเหมือนกัน อืม
ยืดได้ด้วยนะทุกคน
อืม เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ
ราคาเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทถูกมากเลยนะ เป็นของเนสเล่นะคะวันนี้ตัวดังเลยเนาะ
ใช่
อืม
ออกใหม่เลยนะเนี่ย
พี่นินกินแบบอร่อยมาก เป็นไงพี่นายรสชาติเป็นไงที่พี่นายไม่มีคอมเมนต์เลยวันนี้นี่
อะไรอ่ะ
ฮะ ทำไมพี่นายถึงไม่มีคอมเมนต์เลย
อุ๊ยทำไม
พี่นายไม่มีคอมเมนต์เลย รสชาติเป็นไงพี่นาย
อะไร
ว้าว
มันจะโดดแล้ว
เพื่อนๆ ระวังจะหล่นนะ เอาซองรองลูก เอาซองรอง พี่นายเอาซองรองครับ ซองพี่นายอยู่ฝั่งนี้
เอ้ย
เอาซองรองไว้ ซองรองไว้ อย่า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 อ่า เอาซองรอง เออ คราวนี้ก็จะได้กินเต็ม อืม พี่นายทำอย่างนี้ไม่ได้ พี่นายต้องเอาซองเปิดออกมาด้านข้างเอามันรองข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกด้านข้างทำเหมือนพี่นินอะ โอ้ โอ้ หอมด้วยนะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมาก หอมแอปเปิ้ลมาก ปากเปื้อน <laughs> พี่นินรสชาติดีไหมอันเนี้ยที่สำคัญถูกมากสิบห้าบาทเพื่อนๆ
อร่อย
โอ้ หวานมากไหม
ไม่มาก
ไม่มากกำลังดีใช่ไหมคะ
อือฮะ อาย อายอาย
ระวังเสียวฟันนะพี่นายฝั่งนั้นจะหกแล้วรีบกัดนะ
พี่นินไม่กัดพี่นินดูดมันออกมา
อืม อร่อย บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง NinNai Channel ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าอยากให้พี่นินพี่นายทำอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย